ตามฝานะครับ
เอาข้าว ทางขวา ทำบุญครับ
เชิญทอดตามฝานะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปัสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปัสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปัสโมสุโข
มาตาปิตุนัง ยาตีนัง เทวตานัง สัพพสัตตานัง ทิพพปัจจยัง อนันตัง จักวารัง สุขายาวหัง นิพพานังโหตุ อนาคเตกาเล กัปปิยภัณฑ์อันนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอใช้แทนปัจจัยสี่ ขอน้อมถวาย แด่พระคุณเจ้า หากพระคุณเจ้า จะต้องการ พิจารณา สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เห็นสมควร แก่สมณะบริโภคแล้ว โปรดใช้จ่ายไป ตามความต้องการ ด้วยบุญทานนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศให้ แด่คุณยายชุ่มถานิสโร หากคุณยาย ไปประสบในที่ทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากประสบในที่สุขแล้ว ขอได้รับความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
ปาริปุเรติสาคะรังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปยายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัคคาสิเมอากาสิ ยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัจจา อัตมโนสรังไนโรนังวาโสโกวายาวันปริเทวนานาสัมเปกานามาทายเอวัง อโยอาย
ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งสิ้นเถิด กราบลาพระรัตนตรัยเป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ